ก็กลับมาติดตามข่าวสารที่อยู่ในพื้นที่กันต่อค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันค่ะ กับเจ้าของเรือ ซึ่งเป็นเรือสีส้มที่อยู่ด้านหลังเราในตอนนี้นะคะ ก็คือคุณพี่สุขศรีศรีชะเอมค่ะ เป็นเจ้าของเรือสีส้มค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะส
ั บ
ะ
วัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าเรือสีส้มโดนคลื่นซัดเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วก็เกิดพังทลายเหมือนกับได้เห็นภาพที่น่าเศร้าโศกไปแล้วค่ะและตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังสีสันสดใส
ครับ
เหมือนเรือลำนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้พี่สุขศรีรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ภูมิใจดีใจอะค่ะ ที่หน่วยงานทุกหน่วยงาน ได้นำเรือสองลำนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะเป็นอนุสรณ์สถานจากเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ทีนี้ย้อนย้อนกลับไปครับว่าก่อนหน้านี้เรือลำนี้มันอยู่ที่ไหนยังไงถึงแบบได้มาวางอยู่ตรงนี้ครับพี่
เดิม ค่ะ
เรือเรือลำนี้แท้แท้ที่จริงแล้วเขาจอดอยู่ที่แพปลาโพน้อยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งห่างประมาณสองกิโล ตอนตอนที่ว่าเหตุการณ์สึนามิเกิดขึ้นมา แท้ที่จริงแล้วเรือลำนี้จะมาเกยติดอยู่ที่ที่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าหน่วยงานที่ว่าเขาได้มีที่ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเคลื่อนย้ายสองลำนี้ขึ้นมาณจุดแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
มันใช้ทำอะไรครับพี่เรือลำนี้ครับ
เป็นเรืออวนดำอะค่ะ
ก็คือออกประมงหาปลา
หาปลาอย่างเงี้ยคะอืมค่ะ
ค่ะหาปลาค่ะ
ครับ
แล้ววันนั้นคือได้ออกไปไปหาปลาไหมคะ หรือจอดอยู่ที่แพปลา
จอด จอดอยู่ค่ะวันนั้นคือเป็นช่วงที่หยุดหงายอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรือทุกลำจะออกประมาณยี่สิบสองวัน
อืม
แล้วก็จะหยุดประมาณห้าวันหรือเจ็ดวัน
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ถึงจะได้ออกไปทำการประมงค่ะ
อืม แล้วใช้เรือลำนี้มากี่ปีแล้วคะ ก่อนที่จะเกิดสึนามิขึ้นอะค่ะ
เอ่อประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม อืมค่ะ
ครับ ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยเรามีเรือทั้งหมดกี่ลำได้แล้วก็เรือลำนี้เป็นหนึ่งในในในกี่ลำอะพี่
ตอนนั้นมีประมาณแปดลำอะค่ะ
ครับ
เรือลำนี้มันมีส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเรือลำนี้คือเป็นเรือที่ทำเงินทำเงินขึ้นมา สร้างรายได้ขึ้นมาให้กับเราที่ว่าจะไปสร้างเรืออีกลำหนึ่งอีกชุดหนึ่งมาแต่พอเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
คือเราต้องตกเป็นศูนย์เลยค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้พอทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมเองได้มีการติดต่อไปว่าจะซื้อเรือลำนี้เพราะว่าเรือลำนี้ก็คือโดนคลื่นซัดเนี่ยมาอยู่กลางหมู่บ้านเลยพี่ตัดสินใจยังไงวินาทีนั้นคิดยังไงอยู่ครับพี่
คือคือเราเราจำเป็นที่ว่าจะต้องให้กระทรวงเขากระทรวงวัฒนธรรมมาเพื่อจะมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ว่าสร้างให้กับชุมชนของของในหมู่บ้านน้ำเค็มอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพื่อเพื่อที่ว่าจะให้ลูกหลานเราต่อไปที่ว่าเขาจะต้องได้ศึกษาว่าอันนี้คือเป็นเป็นเรือที่ว่าเกิดขึ้นจากเหตุการณ์สึนามิครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ที่ในชาวหมู่บ้านน้ำเค็ม ประสบ สิ่งที่ ไม่เคยคาดคิดว่าเหตุการณ์อันนี้จะเกิดขึ้น
ค่ะ จะเกิดขึ้นใช่ค่ะ
ในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ทีนี้พอเรือตรงนี้มาวางอยู่ตรงนี้แล้วพี่เราได้มีการบอกลูกบอกหลานหรือบอกคนในชุมชนยังไงบ้างความรู้สึกที่แบบภูมิใจหรือยังไงบ้างครับ
ใช่เออเราเราภูมิใจตรงนี้เราเราก็มีส่วนที่ว่าจะทำให้ชุมชนในหมู่บ้าน เพื่อที่เป็นแหล่งการท่องเที่ยวให้คนทั่วโลกอ่ะ
ค่ะ
เพื่อเอ่อมาถ่าย เหมือนเขาเขามาท่องเที่ยวแล้วเขามาถ่ายรูปเพื่อเป็นอนุสรณ์
ครับ
ต่อต่อไปทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยอะค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเป็นความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าจากเดิมเราจะเห็นว่าเรือลำนี้เหมือนจะไม่มีชีวิตแล้ว พอได้กลับมาทำให้มีสีสันขึ้น เราก็รู้สึกสดชื่นไปด้วย และอีกอย่างลูกหลานก็ได้มาเห็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
สุดท้ายนี้ครับพี่อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับเวลามาเที่ยวที่นี่หรือว่าอยากจะมาดูเรือที่นี่ครับผม
ค่ะ ในในในหมู่บ้านชุมชนของเราซึ่งสิ่งอันนี้เป็นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าทำให้หมู่บ้านทำให้ชุมชนของเรา เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาได้เพื่อให้ทั่วโลก ทุกคนในทั่วโลกหรือชาวต่างชาติหรือหรือคนในหมู่บ้านของประเทศไทย ที่ที่จะได้เข้ามาท่องเที่ยวในหมู่บ้านน้ำเค็ม
ครับ
เพื่อเพื่อเป็น
ค่ะ
อนุสรณ์อนุสรณ์ที่ว่าทุกคนรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิในครั้งนี้ได้ค่ะ
ครับ ซึ่งคุณผู้ชมครับเราก็ได้ฟังจากปากนะครับของพี่เอ่อสุขศรีแล้วนะครับเจ้าของเรือสีส้มที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับรู้สึกว่าพี่เขาแบบตื้นตันแล้วก็แบบรู้สึกได้ถึงความแบบภาคภูมิใจที่ว่าเรือเราเนี่ยเป็นเรือที่ทำมาหากินทำเงินให้กับเราวันหนึ่งเนี่ยไม่เชื่อว่ามากลับฟื้นคืนมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณพี่สุขศรีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ จะกลับมาอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม ขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณคร
ค่
ขอบคุณค่ะขอ
ับ
ะ
บคุณค่ะ